สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ้ำ
ซี ซี พี News รายงานครับ
เข้ายังอ้ำ
เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในคลิปนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆทั้งชีวิตเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอเลยนะครับตั้งคำถามเลยว่าพอเห็นเหตุการณ์ข้างหน้าปุ๊บเชี่ยโลกนี้มันเป็นอะไรไปแล้ววะเชี่ยโลกนี้มันเป็นอะไรไปแล้ววะ
เข้ายังอ้ำ
เมื่อวานผมได้มีอ่าต้องไปเข้าฟิตเนสตามซีรีส์ลดน้ำหนักของเรา เราก็ไปปกติแต่สิ่งที่ไม่ปกติคือระหว่างทางไปเนี่ยเราก็ขับรถไปเว้ยแล้วเราเห็นโอ้โหน้ำท่วมซอยรังสิตเลยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับที่น้ำท่วมเพราะว่าน้ำรอระบายที่ย่านรังสิตเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องปกตินะครับจนเราเลี้ยวป๊าบขับเข้าไปในโซนของมิงเกิลนะครับขอภาพแผนที่ประกอบครับเลี้ยวเข้าไปป๊าบเจอภาพนี้อยู่ข้างหน้านะครับนี่
เหี้ยลมมึงต้องแรงขนาดไหนวะเนี่ย
เหล็กงอ
เหล็กยังงอ
ดูดิเป็นแถวเลยทุกคน โอ้โห
ดีนะ
นี่ล้มแบบสู้ชีวิต ดูเหล็กนะครับทุกคนดูเหล็กนะฮะมันแบบพึบงอลงไปแล้วยังอยู่อ่ะคือเหมือนแบบลมแม่งพัดจนเหล็กงอได้อ่ะทุกคนตื่นเต้นมากคือผมไม่เคยเห็นลมที่มันแรงขนาดนี้มาก่อนแล้วผมไม่ทันตอนช่วงที่ลมแรงๆใช่ปะแต่ไปเห็น story ของเพื่อนแล้วผมก็เลยแบบเอ้ยขอหน่อยเดี๋ยวส่งมาเว้ยปึ๊บ ลมแรงมาก แล้วผมก็แบบเออแค่ลมแค่นี้คิดว่าลมไม่สามารถโค่นต้นไม้ลงได้จนถึงวันนี้ครับนี่ต้นไม้ล้ม
ไม่เหมือนลมพัดอ่ะ
มันคือทอร์นาโดขนาดย่อมอะ
เออ เดี๋ยวกลับวนทางนี้
คือเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ได้ไปทำงานขึ้นสัมมนาให้น้องๆให้ความรู้น้องๆเนาะทีนี้ระหว่างทางเข้าแล้วก็ <gasps> ตื่นเต้นมากนึกว่าอยู่ในพงไพรบียูนะครับต้นไม้โค่นลงลากแหงนขึ้นมาเลย ต้นที่ตั้งอยู่อย่างนี้ ล้มอย่างนี้ลากกระดกขึ้นมาดินอิฐปูนที่ทับมันอยู่กระดกขึ้นมาหมดเลยนะครับไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อนะสิ
หน่วยงานไหนต้องดูแลวะ เหี้ย
โอ้โห ของจริงนะครับคลิปนี้ถ้าคนจะถามว่าจะสื่ออะไรกูแค่อยากบอกให้รู้ไอ้สัตว์ว่าตอนนี้โลกมันมันเป็นอย่างนี้ด้วยแล้วมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นด้วย
ต้นที่เราได้มารับน้องกันตรงนี้
ดูดิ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 
เป็นต้นที่
อ๋อไอ้ต้นไม้ต้นนี้อยู่มานานมากนะครับคือผมเห็นตอนแต่ตอนรับน้องอ่ะผมคิดว่ารากมันน่าจะลงไปลึกอยู่นะก็ยังโค่นนะครับ ไม่อยากจะเชื่อและเหตุการณ์นี้ทำให้รู้สึกว่าอันตรายมากๆคือผมขับรถกลับบ้านเราก็เห็นแล้วว่ามันมันมันรถติดฝนตกผมคุยกับเฮเลนบนรถเลยว่าทำไมฝนตกรถถึงติดรถขับช้าเข้าใจได้แล้วทำไมถึงติดก็แค่ขับช้าลงมันไม่ควรจะหยุดนิ่งใช่ไหมพอกูขับไปแป๊บเดียวเท่านั้นกูรู้เรื่องเลยครับ ป้ายบอกทางใหญ่ๆโครงเหล็กใหญ่มากนะครับไม่ใช่แค่ป้ายแบบเป็นเสาขึ้นมาแล้วก็แปะอย่างนี้ไม่ใช่โครงเดียวนะครับเป็นโครงที่ซ้อนกันหลายชั้นโดนลมพัดแล้วหล่นทับรถจนเกือบขวางถนนทีนี้เรามาดูฟุตทั้งหมดกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่น้องเดียวแล้วก็คิงได้ส่งมาให้ผมดูนะครับ นี่ตอนเช้าเป็นไง โอ้โห มันสำหรับผมมันเป็นเรื่องใหญ่แบบเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากแบบตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้มึงเคยเห็นต้นไม้ล้มแบบนี้ปะเอาเนี่ยผมถามจริงๆเลยตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเคยเห็นต้นไม้ล้มแบบนี้ไหม ผมไม่เคยนะครับแล้วผมก็ลงลิฟต์หลังจากสัมมนาน้องผมก็ต้องเดินลงกลับบ้านมีอาจารย์สามท่านเดินเข้ามาเขาก็พูดกันเลยโหยเมื่อวานนี้รุนแรงมากเลยเนาะไม่เคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเลยอยู่มาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็กลับไปนั่งคิดในใจว่าเออทำไมมันดูรุนแรงเนี่ยก็ย้อนกลับไปคิดว่าช่วงนี้มันมีกระแสเรื่องของ รักโลกนี่นาเพราะว่าโลกกำลังจะแตกอะไรสักอย่างที่ใช้พลังงานฟอสซิลอะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วผมก็โอ้โหหรือว่ามันโยงกันวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มันดูรุนแรงขึ้นมันโยงกับอันนั้นหรือเปล่าคือมันพูดว่าทอร์นาโดขนาดย่อมใช่ปะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่าคิงบอกมีลมหมุนด้วยแบบพวกเศษขยะอะไรเงี้ยหมุนลมหมุนอยู่ตรงโซนของเคฟอะเคฟที่พักมาเนาะในในเมื่อวานแรงมากผมขับรถออกไปใช่ไหมแบบระหว่างขับรถผมได้ยินเสียงป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะลูกเห็บเหรอวะมีได้ยังไงวะในเมืองมันเป็นไปได้ยากมากในโอกาสที่มีในเมืองนี่อันนี้คือที่กำลังจะล้มไปนะคิดว่าน่าจะเป็นลมนี่แหละที่ผมคิดนะลมน่าจะแรงจริงแล้วฝนตกดินชุ่มพอดินชุ่มดินอ่อนงัดต้นไม้ขึ้นได้อันนี้เป็นไปได้ไหมอ่ะ เป็นไปได้โอ้โห
เฮ้ยมึงไม่ทำคอนเทนต์มาวันเนี้ย
โอ้โห
มึงน่าทำคอนเทนต์มากเลยนะ
โอ้โห เหี้ยของจริงพอฝนตกบ่อยๆน่าจะมีงูเข้าบ้านคือผมอ่านกลุ่มไลน์หมู่บ้านอย่างเงี้ยเออเขามีงูเข้าบ้านแบบหลายบ้านนะบ้านท่านทุกคนที่ดูคลิปอยู่ก็ระวังระวังให้ดีนะครับไปซื้อพวกผงกันงงกันงูกันไว้อันนี้คือเตือนนะอันนี้คือเตือนภัยนี่ ตกจริงๆนะครับไม่ใช่ซื้อน้ำแข็งมาเพื่อละลายนะครับตกจริงๆที่ในเมืองว้าวมากว้าวมากๆคือผมรู้แล้วลูกเห็บตกมันอาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับบางพื้นที่เพราะว่าผมก็เคยเห็นลูกเห็บตอนอยู่ต่างจังหวัดเนาะความตื่นเต้นของผมวันนี้ก็
หลายๆคน
มีแค่นี้มีแค่นี้แต่ถ้าถ้าวันนี้ที่ขับรถดูนะโหยิ่งใหญ่มากรู้สึกตื่นเต้นมากกลัวมากหรือว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของอะไรสักอย่างนะครับคลิปนี้ไม่มีข้อคิดไม่มีสาระมีแค่จะบอกฝากตรงฝากเตือนกันว่าเออโรยผงกันงูรอบรอบบ้านด้วยแล้วก็ทุกคนลองคอมเมนต์กันไว้นะครับว่าคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันทำไมมันถึงรุนแรงได้มากกว่าปีก่อนๆมันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยใครรู้ก็วิเคราะห์กันบอกกันมานะครับบางพื้นที่ไหนมีเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่มีก็บอกกันด้วยอยากรู้เฉยๆนะครับมันตื่นเต้นดีมันไม่ได้มีบ่อยๆทุกวันเนาะช่างมันไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับไปนะครับบ๊ายบาย